สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ พาทุกท่านมาเที่ยวป่าเขาใหญ่ครับ แต่เป็นป่าที่สวยงามและพัฒนา มีพื้นที่ให้เราได้เดินท่องเที่ยวชิลๆสบายๆนะครับ สายลมแสงแดดยามเช้านะครับ 7 โมงกว่าๆ เสียงนกร้อง เสียงจิ้งหรีดเลไลยังมีนะครับ มาทุกครั้งครับที่นี่ครับเขาใหญ่นะครับ ตรงนี้เลยแยกเหวปะกั้งมานิดหนึ่งนะครับ แม่ชื่นใจทุกครั้ง ชื่นใจมากๆ ช่วงเข้าฤดูกาลของบรรยากาศลมหนาวมาเบาๆนะครับ ลมหนาวมาเบาๆ แม่ชื่นใจ หลังจากพักช่วงเช้าเดินไปแล้วรอบหนึ่งครับ ผมมาพักที่นี่ และต้องบอกว่ามีพื้นที่ที่ให้เดินชมดอกไม้ สายธาร น้ำไหล ที่นี่ต้องบอกว่ามีทั้งดอกไม้ต้นไม้ ลำธารที่เขาทำคันกั้นน้ำไว้ โอ้โหต้องบอกว่ามาที่นี่สบายใจและมีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับสบายใจมากเสียงกระเซ็นของน้ำนะครับ คล้องไปกับเสียงนกร้อง จิ้งหรีดจี๊ดจี๊ดจี๊ดโอ้โห ชื่นใจมาก นะครับ บรรยากาศดีมาก ผมมาที่นี่เขาใหญ่ ต้องบอกว่าได้ถ่ายภาพไปเยอะมาก ถ่ายวิดีโอไปเยอะมากนะครับ ชื่นใจและนำภาพวิวต่างๆ ไปทำคอนเทนต์ในรายการทั่วไทย ไปกับ บิ๊กแอ๊ด ทุกครั้งนะครับ หลายๆท่าน ชมแล้วบอกโอ้โหดีมากเลย ชื่นใจสบายใจมากนะครับ นะครับ ผมมีความสุขมากๆนะครับ ก็ตามภาพนำภาพมาฝาก นะครับ ความสบายใจ ชื่นใจ คนรักต้นไม้ คนรักธรรมชาติ นะครับ หนีความวุ่นวายในเมืองกรุง มาเขาใหญ่แล้วตอบโจทย์ ความสุข ชาร์จแบตเตอรี่ ความคิด สติปัญญา นะครับ ดีมาก สบายใจมาก โอโซน ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่าง มีหมดเยอะมากมาย เดินไปทุกก้าวแล้ว คุณภาพชีวิต ดีจริงๆครับ เพลิดเพลินเพลิดเพลินไปด้วยกัน วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินและมีความสุขกับบรรยากาศ เขาใหญ่ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ สวยๆต้นไม้ดอกไม้สวยๆบรรยากาศธรรมชาติดีๆ มีความสุขไปด้วยกันครับ คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้าง นะครับท่านทั้งหลายที่ชอบเที่ยวป่าเที่ยวเขาแคมปิ้ง ท่านต้องชอบแน่ๆนำมาฝากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดี ขอทุกท่านมีความสุขกับธรรมชาติดีๆที่นี่เขาใหญ่ happy happy และมีความสุขด้วยกันครับ